สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดเรื่องของทอดมีผลต่อการทำงานของหัวใจยังไงบ้างนะครับ ของทอดเป็นของที่อร่อยนะครับ ไปทานที่ไหนก็อร่อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะฮะว่าของทอดนะครับมันมีผลเสีย วันนี้มาพูดเรื่องผลเสียไม่ใช่เกี่ยวกับการเกิดมะเร็งนะครับ แต่จะมาพูดว่าถ้าเรากินของทอดมากเกินไป จะมีผลต่อการทำงานของหัวใจยังไงบ้างนะครับมีงานวิจัยนะครับลงใน journal ชื่อว่า Heart นะฮะเป็นวิจัยขนาดใหญ่มากเลยนะครับกลุ่มตัวอย่างถึง 750,000 คนเลยทีเดียวนะครับมีการตีพิมพ์เมื่อเดือนมกราคมเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะฮะพบว่าคนที่ทานของทอดบ่อยๆเนี่ยนะครับมีอัตราเสี่ยงในการทำให้เกิดหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับหัวใจล้มเหลวแล้วก็เส้นเลือดอุดตันมากกว่าคนที่กินของทอดแต่ไม่บ่อยนะครับสูงถึง 28% เลยทีเดียวเห็นไหมฮะคนที่ทานของทอดบ่อยๆต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะถ้าไปซื้อในร้านอาหารที่เราเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหมูทอดนะครับลูกชิ้นทอดต่างๆแล้วเราเห็นน้ำมันที่ทอดเนี่ยนะครับเป็นสีดำมีความเหนียวต้องพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะครับและโดยเฉพาะในขณะที่ทอดเนี่ยนะครับมีควันเกิดขึ้นอันนั้นไม่แนะนำให้ทานเลยนะครับและของทอดเนี่ยนะครับที่เวลามาทานแล้วเนี่ยนะครับมีกลิ่นเหม็นหืนก็ต้องหยุดทานเลยพวกนี้เป็นสารก่อมะเร็งเพราะงั้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับไม่ใช่เฉพาะหัวใจอย่างเดียวนะครับยังมีผลต่อในการเกิดมะเร็งได้เราถึงแนะนำว่าไม่ควรใช้น้ำมันทอดเกิน2ครั้งขึ้นไปถ้าทอดได้ครั้งเดียวนั่นคือสุดยอดที่สุดแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่พี่โหน่งอยากจะบอกทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วยกันติดตามนะครับช่องเภสัชพี่โหน่งด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะและกดติดตามนะครับใน YouTube Instagram และก็ Facebook นะครับช่อง Fit Coach Thailand ด้วยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะลดน้ำหนักนะฮะทักมาได้เลยนะครับที่ Line Official Account นะครับ @fit แล้วก็เลข9แล้วทักมาหาเภสัชพี่โหน่งได้เลยนะครับกองกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับวันนี้